และสุดท้ายถ้าเกิดแตกหักกันเนี่ย
อ่ะ
อยู่ไม่ได้เนี่ย
อ่า
เป็นยังไงบ้าง
ก็ก็ดูที่คณิตศาสตร์การเมือง
คณิตศาสตร์การเมืองตอนนี้ก็อยู่สามหนึ่งเจ็ดบางคนก็บอกว่าโอ้สามร้อยยี่สิบกว่าๆแล้ว
อ่ะ
ฝากกันที่อื่นอีกเจ็ดแปด
อ่ะ
เอาไปว่าสามหนึ่งเจ็ดแล้วกันปัจจุบันนะตอนนี้ตอนภูมิใจไทยเนี่ยเหลือหกสิบแปดนะเพราะล่าสุดที่บึงกาฬ
อ่ะ หกสิบแปดถูกสอย ถูกสอยไปคนหนึ่งศาลบอกเพิก
ที่บึงกาฬ
อ้าวฝ่ายค้านเหลือเท่าไหร่
ถอน
ฝ่ายค้านนี่หนึ่งเจ็ดห้าไง
ร้อยเจ็ดห้า
ร้อยเจ็ดสิบห้าโอ้ยไม่ยี่หลากขอเกินครึ่งของสภาพอ
ครับ อ่ะเขาเนี่ยแต่แต่พูดนะถ้ากรณีภูมิใจไทยออกเหลือสองสี่เก้า
รัฐบาลเหลือเท่าไหร่
สองสี่เก้า
ฝ่ายค้าน
ฝ่ายค้านก็สองสี่สาม
เสียวเสียวนายกอิงเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เสียวเสียวนายกอิงเพราะฉะนั้นผมต้องเลี้ยวไปสอยไอ้สี่สิบสี่ก่อน
เอาไม่ใช่พี่
ยี่สิบห้าคน สี่สิบสี่นั้นเนี่ยเป็นสสปัจจุบันยี่สิบห้าคน
ยี่สิบห้าคน
สี่สิบสี่ที่ว่านี่คือเรื่องการแก้ไข
เออ
กฎหมายอาญาประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นมันจะทอนสสฝ่ายค้านไปยี่สิบห้าใช่
ถูกต้องไหม
ครับ
ไหมพี่ช้าง
เออ
ยี่สิบห้า สิบสาม
อืม
แปดเหลือสองร้อยสิบแปดคน
เออเออ
สองร้อยสิบแปดเสียงเพราะฉะนั้นจะทำให้รัฐบาลไม่ต้องวิตกกังวลกับเรื่องคะแนนเสียง
คือ สองร้อยสี่สิบเก้าเนี่ยยังไม่รวมงูเห่าและและที่เลี้ยง
ที่ฝากฝากไว้ ที่เลี้ยงไว้เยอะนะ
ฝากเลี้ยงไว้
เอาฝากเลี้ยงอีก
เออ
ใครฝากเลี้ยงเลี้ยงไว้ใคร
เลี้ยงโอ้ยหลายพรรคทั้งพรรคส้มพรรคไทยสร้างไทยพรรคบ้านป่า
เออ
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 และยังมี
เขาเลี้ยงด้วยอะไร
เขาเขาเลี้ยงด้วยกล้วย
และยังมีเขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่สิบเก้าที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า อืม
เออ
มีม็อบชาวนามา
อ่า
เออเออเออ
ท้วงที่ทำเนียบ
อ่า
กดดันเรื่องราคาข้าวซึ่งแน่นอนพอพูดถึงราคาข้าวก็กระทบรัฐบาล
อ่า ครับ
และเขาไปตรวจสอบฝั่งเพื่อไทยตรวจสอบว่าม็อบเนี่ย
ว่า ใครเป็นแกนนำ
ม็อบที่มาชาวนาเนี่ย
เออเดี๋ยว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 ผมไม่เชื่อว่าเพื่อไทยตรวจสอบผมเข้าใจว่ากล้าทำตรวจสอบ
มาจากไหน ไม่รู้กล้าทำเพื่อไทย
นี่ไม่ใช่คุณพูดอย่ากล้าทำดิกล้าทำนัด
อ๋อ
มานัด
ไม่ก็ก็ไม่เกษตรมันต้องพรรค
แต่มานัด
ครับ
อ่าก็
พรรคกล้าทำก็ดูแลแล้ว
ถูกต้องถูกต้อง
ก็มีอยู่สองแกนนำไม่ใช่หลักๆมีอยู่สองจังหวัด
อ่า
สองจังหวัดจังหวัดแรกมาจากอยุธยา
จังหวัดแรก อยุธยาคุณไม่ต้องไปถามถามใครเลยนะคุณถามซ้อสมทรงพอ
อ่ะ
ก็บอกว่าเครือข่ายภูมิใจไทย
ซอสมทรงเนี่ยอยู่พรรคไหน
บูม
ภูมิภูมินายกอบจภูมิก็เลยบอกว่าเอ้าเฮ้ยนี่มันเครือข่ายพรรคร่วมรัฐบาลนี่
อ่า
อ่า
เอ้าฝั่งนี้พอฟังขึ้นว่าพิจิตรเนี่ยมาจากพลังประชารัฐเครือข่าย
อ่าตอนนี้เป็นฝ่ายค้านแล้ว
ฟังขึ้น
อ่า
ฟังขึ้นก็เดือดร้อนแต่ฝั่งนี้เขาฟังไม่ขึ้น
ไม่ใช่ไอเนี้ยฝั่งเนี้ยคือฝั่งสวสวพิจิตรอะไรเนี่ยที่เพิ่งออกไปที่
อ่า
สวสมศักดิ์สมส
เจอคดีวัดอยู่อะ
อ่า
วไอเออ
อันนั้นแหละสวนั่นแหละฝั่งนี้ก็เจอซอสมทรง
ใช่ แต่ว่าฝั่งนี้เขาพอเข้าใจไงแต่ฝั่งนี้พรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน
นะ
คือปัญหาราคาข้าวในปัจจุบันที่เกษตรกรเดือดร้อนอ่ะมันมีสองเรื่องหนึ่งคือราคาตลาดกับสองคือข้าวสวมสิทธิ์จากเวียดนามเขาเรียกข้าวป้อม
ครับ เออ
แล้วตอนนี้ขัดแย้งกันหนักๆได้เวลาแตกหักยัง
คุณได้ยินเรื่องข้าวป้อมป่ะ
เออเมื่อกี้ดูตัวเลขกันยัง
เออ
ดูตัวเลข
ตัวเลขแล้วไง
เอา
ตัวเลขว่าจะครึ่งหนึ่งมันมันอยู่ที่ครึ่งหนึ่งอะ
นาย พี่วีถ้าคุณฟังนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารบอกว่าไม่มีปัญหาคุยกันได้
ครับ อ่า
ถามว่าตกลงอ่ะนายกอิงคุยกับอนุทินได้ไหม
ก็ก็คุยก็คุยอยู่นะ
นายกอิงคุยกับครูใหญ่ได้ไหม
เขาก็คุยอะ
ไม่ไม่ไม่คุย
แล้วใครคุย
ก็ต้องมีคนหนึ่งแหละคุย
คุณพ่อคุย
<laughs> แล้วพ่อคุยแล้วตกลงกันได้ไหม
อ่า
ผมจำได้คุณทักษิณบอกว่าอ่า สองรอบแล้วนะที่คุยกัน
ใช่
ครับ
แล้วมันจะมีรอบที่สามไหม
เออ
รอบที่สามคงแบบว่าถ้าคุยก็คือแยกทางเลย
นี่หลักของชาวพุทธพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
รัฐบาลจะไหวไหม
อืม
เออ
เดินมาถึงทางตันหรือยังต้องแตกและแยกทางหรือไม่กับ
เออ
อืม
อ่า
บางพรรคร่วมซึ่งดูแล้วไม่ค่อย smooth และนโยบายสำคัญสำคัญหลายเรื่องเนี่ยเคลื่อนไม่ออกเลย
นี่แหละ
เออ
ผมคุยกับทั้งนักธุรกิจและนักการเมืองหลายคนเนี่ยบอกว่าปัญหาก็คือว่าผลงานไม่ออก
อ่า
วัด
อันนี้ถูก
ขับเคลื่อนไม่ได้
คือ bottom line ปลายยอดภูเขาเนี่ยผลงานไม่ออกแต่ระหว่างทางคือมีความขัดแย้งอะไรกัน
อ่า มีการถ่วง
ถ่วงเอาถ่วง
อ่าคือเนื่องจากว่ารัฐบาลคิดนะนายกอิงมาพูดเรื่องผลงานจะทำโน่นทำนี่ไป kick off สุดท้าย แป๊ก
เออมีคนของเพื่อไทยเนี่ยตั้งข้อสังเกตถึงขั้นว่าที่ตัดน้ำตัดไฟ
อ่ะ อืม
ตัดน้ำเอ้ยตัดไฟช้าไอ้น้ำมันอะไรของแกงเออเนี่ยเพราะบางพรรคไม่อยากให้เป็นผลงานเลยคิดได้แบบนี้จริงเหรอมันเป็นไปได้เหรอ
ตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ต อ่า อ่า
เป็นไปแล้ว
คิด คิด
มันเป็นไปแล้วลุงวี
คิดได้ขนาดนี้เลยเหรอ
คิด
นี่คนเพื่อไทยคิดนะ
นี่
คนเพื่อไทยคิด
ลุงวีลุงช้าง
เอา
ดูนะรัฐบาล แพทองธารเนี่ย เป็นรัฐบาลที่แบกความหวังว่าเข้ามาทำงานแล้วจะสร้างผลงานให้โดดเด่นโดยเฉพาะเรื่องของการแก้ปัญหาปากท้องประชาชนแต่ถึงตอนนี้
ครับ เออ
นายกอิงเนี่ยเข้ามากี่กี่เดือนแล้วพี่ช้าง
ก็หกเดือน
หกเดือนหกเดือนหกเดือน
หกเดือนเราเห็นอะไรบ้างที่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้
kick off kick off แต่ไม่ไป
อ่า
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่ามีตัวถ่วงในรัฐบาล
โอ้ปัญหาก็คือกระบวนการทำงานในการขับเคลื่อนนโยบายเนี่ยมันติดมันขัดมันติดล็อก
เออ ครับ สิ่งแรกเลยที่ไม่เคลื่อนและเป็นปัญหาแล้วก็ตั้งคำถามว่าเป็นทางตันของรัฐบาลแล้วเนี่ยต้องนี่เลย
ความขัดแย้งในพรรคร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะพรรคสีน้ำเงินภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยสิ้นถูกสิ้นสุดทางแยกกันหรือยัง หรือว่าแตกแยกทางกันหรือยัง นะ
คือ รอจังหวะ
ตอนนี้ไปดูที่ว่าเขาขัดแย้งอะไรกันบ้างหลักๆนี่
อ่า
อ่า
อันนี้เรื่องแรก
เรื่องแรกเลย
เรื่องแรกตั้งแต่ตอนรัฐบาลเศรษฐา
ครับ
อันนี้ขัด
ที่จะเอาเรื่องยากัญชามาเป็นยาเสพติด
อันนี้ขัดแย้งในแนวคิดในหลักการของพรรคนะ
อ่า อ่า
ซึ่งเดี๋ยวสักเดี๋ยวสักพักนะตอนนี้สาธารณสุขกำลังร่างอยู่
อ่า อ่า
คือ
เพื่อที่จะกลับเป็นยาเสพติดเนี่ย
เดิมเนี่ยเขาจะประกาศให้กลับมาเป็นยาเสพติด
ถูกขวาง
พรรคภูมิใจไทยไม่ยอมบอกต้องแก้กฎหมาย
อ่า
เออจับตาฮะเดี๋ยวจะระเบิดอีกรอบหนึ่ง
แต่ตอนแต่ตอนประกาศกัญชาเสรีเหลือนะ
ครับ
ไม่แก้กฎหมายนะ
ไม่แก้กฎหมาย
ไม่แก้นะแค่ประกาศ
อ่า
อ่า
กระทรวง
อันนี้อันนี้เป็นเรื่องหนึ่ง
ที่ดินอันพายเนี่ยอยู่ๆโผล่ขึ้นมาเนี่ย
โอ้ย
เป้าหมายจงใจเล่นใคร
คือที่ดินอันพายโผล่จังหวะที่ กรณีของที่ดินเขากระโดงแก้ที่การรถไฟออกมาคัดค้านกรมที่ดิน
อ่า ครับ อ่า
อ้าว
ขวางเรื่องของแก้พรบกลาโหม
อ่า
อะไรอย่าเพิ่งรอเลยนะใช้คำว่าอะไรนะ
อ่า อย่าเพิ่งรอ
อย่าเพิ่งรอ
รอเร็วไป
อย่าเพิ่งรอรอเร็วไป
อ่าอ่าอ่า
<laughs> เรื่องของแก้รัฐธรรมนูญ
เรื่องแก้รัฐธรรมนูญ
อันนี้ชัดอันนี้ชัดมากนะ
โอ้นี่ขวางเต็มลำ
ชัดมากนะ
อันนี้ขวางไม่พอนะสำแดงฤทธิ์เต็มร้อยเลยนะ
ก็ทั้งพรรคภูมิใจไทยและสวสีน้ำเงินขวางหมด
ขวางประกาศไม่เข้าร่วมสังฆกรรมไม่
โอ้
อืม
พอแต่นั่งอยู่และไม่แสดงตน
อ่า
แต่ถ้านับแสดงตนจะทำให้อีกฝั่งหนึ่งตกใจทันทีเพราะจะคว่ำวาระนี้ในสภาเลย
Entertainment Complex ชัดมาก
เอาชัดเอ็นเตอร์เทน้ความเมกเนี่ยขัดแย้งและบอกว่าเรื่องนี้กระทรวงมหาดไทยต้องเป็นคู่อะไรนะรักษาการร่วม
โอ
ซึ่งในร่างของกฤษฎีกาเนี่ยก็ทำร่วมมาแต่ยังไม่
อ่า
อ่า
จบนะฮะ
ยังไม่จบ
ศึกนี้ยังไม่จบต้องเข้าครม.อีกรอบนะ
อืม
ผมว่านะ Entertainment Complex อ่ะมันแผลแตกนับตั้งแต่วันแรกที่คุณชัยชนกตั้งโต๊ะแถลงในนามพรรค
เออ
ว่าไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้
เออ
แล้วหลักคล้อยหลังจากนั้นจึงนำมาซึ่งบอกว่า
ครับ
อำนาจในการดูแลด้านการพนันเป็นของมหาดไทย
อีแอบเนี่ยตอนที่วันที่สิบสามธันวาที่หัวหิน
ครับ
เออ
อยู่ๆคุณทักษิณไปพูด
อืม
แต่ก่อนหน้านั้นอ่ะมีคนไม่เข้าร่วมครม.ไง
อ่า
เป็นวัฒกรรมมี
เออ
เป็นเป็นตอนที่ครม.เนี่ยกำลังพิจารณาเรื่องของ
แอบกัน
กฎหมาย
กฎหมายพระราชกฤษฎีกา
ภาษี
เออ
เรื่องภาษีพระราช
อ่า
เออ
กำหนดภาษี
อ่า
ที่ดินเขากระโดง
โอ้
โอ้นี่เรื่องใหญ่มาก
ถ้าคุณเล่นที่ดินอัมพายผม
<laughs>
เพราะเรื่องที่ดินเขากระโดงนะคุณก็มีแผลเรื่องอัมพาย
ใช่ไหม
คุณเห็นภาพไหม
อืม
เออ
อ่าที่ดินเขากระโดงอ่ะเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดในรัฐบาลแพทองธารที่ต้อง
ครับ
ตัดสินใจอยู่หรือไปอยู่ที่เรื่องที่ดิน
เออ
พี่ช้างเคยพูดเรื่องหนึ่ง ใครเป็นคนที่เอาที่ดินหลวงมาเป็นของตัวเอง
ครับ
จบไม่ดีสักลายหนึ่ง
อ่ะ
เอางี้แล้วกัน
และที่ผ่านมาเลือกตั้งนายกอบจหลายพื้นที่ก็ ซัดกันตรง
ต่อสู้กัน
สู้กัน
ต่อสู้กันถึงขนาดที่ชนะศรีสะเกษแล้วบอกเอาปี๊บคลุมหัว
เอาปิ๊บไปคุ้มหัว
จำได้ไหม
โอ้ย
จำ
ใครเป็น
เดี๋ยว
ได้จำได้
พูด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพูดแบบนี้นะเดี๋ยวเตะให้ดู
ใครเป็นคนพูด
ใครล่ะ ใครซะอีกล่ะหัวหน้าพรรคนั่นแหละ
และ และตอนนี้ยังมีเรื่องของพนันออนไลน์ถูกกฎหมาย
อ่า
อ่า
ระหว่างตอนนี้ให้ ดี เอส
ดี เอส กลับมาไทย
ออก มาไทย ดี เอส ของเพื่อไทยมาไทยของเพื่อไทยเนี่ยไปล่างมา
อ่า อืม
แล้วผลปรากฏยังไงล่าสุดคุณรู้ดิ
ยังไปไหนไม่ได้เลย
ก็บอกว่ายังไม่ยอมไปไหน
ยังไม่ยอมไป
ผมได้ยินว่ายังเถียงกันไม่จบเขายังขวางกันอยู่
เออ
เออผมได้ยินว่าเป็นแบบนั้น
อีกอีกอีกเรื่องหนึ่งคือแก้เรื่องของเอ่อกฎหมายทรัพย์อิงสิทธิ์
อ่าเรื่องบ้านเพื่อคนไทย
อ่า
บ้านเพื่อคนไทยตอนนี้ถ้าทรัพย์อิงสิทธิ์ไม่เกิดบ้านเพื่อคนไทยหรือว่าเช่าต่างชาติเช่าเก้าสิบเก้า
อ่า
แล้วกฎหมายนี้ต้องต้องอยู่ที่ไหน
ปี ก็มันก็เกี่ยวกรมที่ดินกรมที่ดิน
ต้องแก้ที่ไหนกรมที่ดิน
กรมที่ดินนะครับเพราะ
กรมที่ดินนะ
กรมที่ดิน
จะนำทรัพย์ไปใช้
ไม่ทำเรื่องที่ควรทำแต่ทำเรื่องที่ไม่ควรทำ
อ่า